ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะหนุ่มคนนี้เขาใจเด็ดมากๆจริงๆคุณผู้ชมค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งค่ะเขาไปยืนชูป้ายกลางงานมอเตอร์โชว์พร้อมกับตะโกนด้วยไปอะไรไปด้วยทำให้หลายคนมุงดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะคือเขาพยายามจะบอกว่าใครที่จะตัดสินใจซื้อรถยี่ห้อนี้ดูดีๆค่ะเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 45 ซึ่งเป็นงานที่ต้องบอกว่ารวบรวมยานพาหนะยานยนต์สำหรับคนที่ชื่นชอบในรถยนต์หรือใครที่กำลังมองหารถยนต์แล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะแน่นอนว่ามีชายหนุ่มเนี่ยเขาก็เข้าไปตะโกนในงานแล้วก็ชูป้ายอย่างต่อเนื่องเพื่อเหมือนว่าจะพยายามจะเรียกร้องให้บริษัทออกมารับผิดชอบอะไรประมาณนี้แหละซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจะขอร้องบอกหยุดเถอะหยุดการกระทำแบบนี้เถอะแล้วก็เจรจาเหมือนจะเจรจาเพื่อหารือหาทางออกร่วมกันแต่ชายหนุ่มคนนี้ไม่ยอมค่ะก็ยังแบบตะโกนบอกคนที่มาเดินในงานบอกว่าเนี่ยใครจะซื้อรถยนต์ยี่ห้อนี้ตัดสินใจดีๆนะจะได้ไม่เป็นเหมือนผมซึ่งเขาก็ตะโกนแบบนี้ต่อเนื่องค่ะยืนยันว่าเนี่ยตัวเขาเองนะคะคนที่ตะโกนเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยซื้อรถมือหนึ่งยี่ห้อนี้ไม่ต้องการให้ใครมาเจอแบบที่เขาเจอโดยระบุบอกว่ามีใครอยากจะรถดับแบบผมไหมผมเนี่ยรถดับกลางถนนพร้อมกับลูกน้อยโดยที่ไร้การติดต่อเข้าซ่อมแซมนะคือแบบว่าเหมือนไม่ได้มีใครติดต่อมาช่วยโชคดีที่มันไม่เกิดอันตรายสามารถมายืนเตือนทุกๆคนได้แบบนี้ไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของบริษัท MG ก็ทราบเรื่องนะคะก็เลยออกมาชี้แจงแล้วก็ระบุบอกว่าบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดเนี่ยขอชี้แจงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับกรณีลูกค้าท่านนี้ก็คือลูกค้าของ New MG EP เขาได้รับความไม่สะดวกแล้วก็เข้ามาร้องเรียนที่งานบางกอก International Motor Show เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาทางลูกค้าท่านดังกล่าวเนี่ยเขาพบความไม่สะดวกจากการที่รถยนต์ไฟฟ้า New MG EP เกิดอาการผิดปกติในขณะขับขี่เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม 2567 แล้วก็มีการแจ้งเข้าไปผ่านทางแอปพลิเคชันเมื่อเวลาประมาณ 15:27 น.ซึ่งทางด้านของบริษัทเองเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุและนำรถคันดังกล่าวเนี่ยมาถึงศูนย์บริการ MG ในเวลา 17:30 น.แล้วทางบริษัทเนี่ยก็มีการตรวจสอบรถคันดังกล่าวพบว่าสาเหตุนี้เนี่ยที่มันดับเกิดจากการที่คอมเพรสเซอร์ของระบบแอร์มันมีความชื้นสูงทำให้ค่าความต้านทานฉนวนเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานทางนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคเองของบริษัทนะคะก็มีการดำเนินการแก้ไขให้รถเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามเดิมตามปกติในเวลา 18 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 เพื่อความมั่นใจและอุ่นใจอย่างสูงสุด ลูกค้า New MG EP สามารถนำรถเนี่ยเข้าไปรับบริการตรวจสอบระบบแอร์ได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยศูนย์บริการเนี่ยจะดำเนินการแก้ไขอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตรวจสอบรถยนต์อย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะมีการส่งคืนให้กับลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางบริษัทยังดำเนินการวางระบบติดตามการแก้ไขปัญหารถยนต์ของลูกค้าอย่างใกล้ชิด บริษัทต้องขออภัยในความไม่สะดวกและขอยืนยันว่าจะให้บริการลูกค้าอย่างดี เพื่อให้เกิดความพอใจสูงสุดด้วยความเคารพบริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของ MG เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงในมุมของเขาเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ